สุภักดิ์ หยุดทางด้านศรีสุภักดิ์ไว้สักครู่ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบและสัมภาษณ์ครับนางเอกดาวดังค้างฟ้า พบและ ฤทัย บัญชาครับรับบทเป็นติดตามชมไปทองเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนเดี๋ยวสักครู่พบและสัมภาษณ์ครับพระเอกพิเชษฐ์ประเสริฐพรนะครับ แล้วก็ ดาวยั่วไทยทีวีสีช่องห้าอุสาวดี ดาวตลกเพชรธงธงครับ นางเอก ตวงรัก ศิลปินอีกมากมายครับด้านหลังเวที
มเห สี จอมพง องค์ศรีประภัย ไม่เคยเพ้อไพล พังผิด ปกครองด้วยทศพิธ สนมสนิท สนอง ฉันเป็นประมุข สุขเหลือแสน ประทับบนแท่น ลายทอง หญิงเองศรีประภัย พระประมุข นราธิพงศ์ได้สิ้นสวรรคต
เสร็จแม่เพคะ ผมฉันศรีสุภักถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเถอะลูกหญิง
กระหม่อมทศพลกาบาทฟ้าหญิงศรีประภัยลงศรีสุภักดิ์ด้วยเพียค่ะ
พอได้รับคำได้เลิศขอให้เป็นแก่ท่าน
รับพี่กาเพียกับฟ้าหญิง
เสร็จแม่เพคะ
ว่าไงล่ะลูก
หม่อมฉันกุ้มใจเพคะเรื่องพระคู่มั่นเสร็จพี่เทพเทพิน ป่านชะนี้แล้วยังไม่เห็นยกขันหมากมารับหม่อมฉันสักทีเลยเพคะเสด็จแม่
จะทำยังไงได้ล่ะลูกก็เราเป็นฝ่ายหญิง จะให้เราไปร้องเรียก มันก็ดูกระไรอยู่ เอาเป็นว่าใจเย็นๆนะลูกนะ
โอ้โห ฟ้าหญิงพะยะค่ะ
ผมจะไป
นี่นางนางสนมหรืออะไรพะยะค่ะ
โอ้โหกะหรี่มั้ง
โอ้โหกะหรี่แก่ขนาดนี้กูคงจะกลับละ
โอ้ยอย่ามาพูดเลยแก่ๆอย่างนี้แหละตัวฟิตปึง
เสร็จแม่
ฟิตนี่คืออะไรจ๊ะ
อ่าฮะ อ้าวทำไมจะให้อธิบายเลยไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้โห
ดิฉันสงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
สงวนลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่
โอ้โหตายตายนั่นผมหรือโบนะที่ติดหัวน่ะ
กระบอกที่ใครว่าผมเล่า
โอ้โห
หมวกพูดถูกแล้วความจริงไม่ใช่แก่เท่าไหร่หรอกนะรู้ว่าโบเป็นหมวกไม่ไม่แก่หรอก
โบ ไม่แก่ ไม่แก่ครับอย่างรุ่นนี้ไม่แก่ยังยังยังหน้าอยู่ครับหน้า
แก่ ยังน่าอยู่ ไม่ต้องแล้วค่ะปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้เลย
หน้าหน้ามาก
ถวายบังคมไปเข้าองค์หญิง
เจริญสุขเถอะจ้าเนี่ยมีเขาคนหนึ่งก็สบายไปหลายอย่าง
นางสนมรุ่นนี้ยังไม่ปลดเกษียณอีกเหรอพระยาฟ้าหญิงศรีประภัย
ยังฉัน ฉันไปไม่ได้
เขาทำงานดีก็เลี้ยงเขาไว้
อ่าฉันไปไหนไม่ได้ค่ะ
นี่หรือเปล่าที่แม่ชีประขาวที่ก็บนบานศาลเก่า
ไม่ใช่ละค่ะถ้าบนบานศาลกล่าวได้ฉันทำให้ตัวเองรวยไปแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะ
เอาตอนนี้ให้ประชาชนเขารวยไปก่อน
รวยไปก่อนสวยมากยิ่งหน้ายิ่งมองก็ยิ่งสวย ทำไมใส่สั้น
เมื่อไหร่จะเลิกพูดสักทีเนี่ย ทำไม
ชอบชอบมาก
นั่งนั่งแต่งตัวข้างล่างไม่ค่อยเห็นใครไง
อยากจะดูก็ไม่มองไม่เห็น
เขาใส่ตั้งหลายชิ้น
วิ
คนอย่างดิฉันเลือกนะคะ
เลือกด้วยนะจ๊ะ
เลือกผู้ชายนะคะที่ได้แก่ป่านนี้ไงล่ะคะไม่ยอมมีเนี่ย
เลือก เลือกผู้ชายด้วย
เออไม่ได้เชื่อเลือกผู้ชายเนี่ยประเภทใส่เสื้อมาเลือกเลยค่ะ
เลือกยังไงจ๊ะ
เขาว่าเสื้อขาวยาวเป็นที่สุด
โอ้โห
ไอและหลุดเสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา
เอา
เล็กและสั้นคนนั้นใส่แว่นตา
อ่ะฮะ
พลังเท่าม้าต้องเสื้อดำหำเท่าควาย
ไปไปไป
ดูแต่เสื้อดำ
ไปชิบหายไปหาฝรั่งถามเท่าควายเนอะอย่ามายุ่งกับกูเลยอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ เนี่ยไม่ไม่งั้นไม่หยุดพูดสักทีเลยคะ
อีพวกคันนี้ดูไม่ได้อย่าพูดเชียว เดินมาเข้าห้องน้ำเนี่ยดูไม่ได้เลย
ทรงได้โปรดอาญาโทษในพ้นเกล้า
ไม่ได้ดูไม่เห็นที่ผายก็ปิดไฟ
ใช่มืดตึ๊บ
ไอ้หนู
ดู
มีไหมป่ะลูก
มีแล้วจ้ะ
มานั่งใกล้พี่นี่มา
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยแหม
เวลาพระเอก
เออ
พระเอกมาเรียกไอ้หนูเริ่มตอแหลแล้วรุ่นนี้ยังก็ตอแหลแกลองคิดดู
เรียกตัวนี้แหละ
อ้าวไม่ได้ละค่ะลิเกควายเป็นตัวอะไรพูดตัวตอแหลต้องตอแหล
เออ สองสอง
จนหยดสุดท้าย
แม่พอพระเอกมาเรียกไอ้หนูอยากจะฟันจังเลย
แหมพูดตอแหล
เราอยากจะทราบ
เอาเขายังเด็กอยู่
ว่าท่านเป็นใครกันชื่อเรียงเสียงไร
กระหม่อมให้นามว่าขุนพลสอนเพชรเป็นทหารขององค์กษัตริย์เทพเทพินพุทธเจ้าค่ะ
หมายความว่าอย่างไรกัน
ที่กระหม่อมมาในครั้งนี้ มารับตัวองค์ศรีสุภักดิ์กลับไปอภิเษกสมรส พระเจ้าค่ะ
และจะให้เราเชื่อได้อย่างไร ว่าท่านเป็นคนของกษัตริย์ เทพเทพิน
เออ
ปลอมแปลงมาหรือเปล่าฟ้าหญิง
ก้มหน้าก้มตามา
ใช่
ไว้ใจไม่ได้นะพี่ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
จริง
เออ
กระหม่อม
แบงค์เบิ้งยังปลอมมาที่ผาย
มีกล้าเงยหน้าหรือพุทธเจ้าค่ะเพราะเป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์เทพเทพินห้ามให้กระหม่อมเงยหน้ามองดูคู่มั่นของพระองค์ท่านพุทธเจ้าค่ะ
ท่านอยู่เมืองของท่าน ท่านก็อาจจะเชื่อสั่งคำสั่งของกษัตริย์ของท่าน แต่มาที่แผ่นดินของเรา เราเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้เราสั่งให้ท่านเงยหน้า ทำความรู้จัก เจ้ากล้าขัดคำสั่งเราหรือ
มีบางอาจแล้วพุทธเจ้าค่ะถ้าเป็นพระประสงค์ขององค์หญิงกระหม่อมน้อมรับ ทุกประการพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
จะได้รู้จักเออเห็นหน้าค่าตา
รูปร่างมันทำให้หล่อขนาดนี้
ยังไงล่ะลูก
แม่ทั้ง
ทำไมเห็นเห็นความหล่อร้องร้องเสียงเอ๋งเลย
เป็นอะไร
ร้องเสียงเอ๋งเชียว
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เจอขอโทษหนูร้องเพื่อลูกแม่ไม่ยุ่งนะ
สุดยอดเลยนี่นมหรือนี่นมอยู่นมนั้นไม่อยู่ต่ำ
ท้องกูเนี่ย
นมนึกว่านมอยู่ข้างล่าง
นมอยู่นี่ไม่เคยเห็นไงอ๋อมึงไม่มีเมีย
ไม่เคยอยาก
คนไม่มีเมียเลยไม่รู้ไง
ไม่ชอบผู้หญิง
แม่ทั้งผุดพอง มอง พระพักตร์ ช่างวิไลรัก เหลืองล้น สมเป็นคู่ของของจอมพล ผมอับตาจนนั่งจ้อง ไม่กล้าปราศัย คิดไฟสูง ทำตัว เรายุ่งเพเยงแกล้งทำไม่สน เป็นคนเซ่อเซ่อ กลัวใจ จะเพ้อบกพอง บุญกล้าวไม่มี ไม่กล้า ตีเสมอ เพียงได้ แต่เมื่อ ตามอง
แม่สีสุภา รักสอนเพชร แต่เกรงเกิดเหตุปัญหา เห็นแม่ นั้นมองลูกต้องประมา อยากเจรจา นั่งจ้อง ช่างล่อเหลือ เนื้อบุรุษ ดังเทพพบุตรจำรอง
นี่ไอ้หนุ่มแปลกหน้าไม่รู้มันมาจากไหนเอ๊ะนี่มันทำไม อะหล่อมาก
หล่อมากตกใจหล่อมาก
มันมีปัญหาคงถึงคาอกหักกลัวสูญเสียความรัก ลอยล่อง ทหารคู่มั่นเขามาต้องนั่งหน้าขมำไอ้ทศพลเอ่ยอานั่งนางงาม ตานอง
โอ้ โอ้ โอละละโอ้
จะอ้วก กูจะอ้วกว่ะ
เชิญมาอุมาร้องไห้กับสีกับตันเถอะค่ะ
โอ้โหรุ่นนี้สีแหบแล้วมั้ง
องค์หญิงเนี่ยอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะลามกนะ
สมศรีกับตัน
องค์หญิงก็สีสุภาชันนี่สีกับตัน
ไปไปไปอีสีเหย
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้
ไปอยู่นู่นไป
น่า น่ารำคาญพูดไม่รู้เรื่อง
เวลาเห็นความหล่อๆเขาหน่อยไปนู่นได้กลิ่นไอก็ยังดี พงอย่าไปเชื่อใจนะพี่ค่ะซักถามไม่ดีมันอาจจะปลอมแปลงมาก็ได้ว่าเป็นทหารของเทพเทพินมันไว้ใจไม่ได้พี่ค่ะ
กระหม่อมคุณพลสอนเพชรเอาเกียรติและเอาชีพของกระหม่อมเป็นประกันพระเจ้าค่ะ
เราเชื่อ ถ้าท่านมาวันนี้ เราก็จะอนุญาตให้รับตัวลูกสาวเราไปเลยจำไว้นะลูกสาวเราเป็นพระคู่มั่นขององค์เทพเทพินแต่เราน่ะสีประไพนะเป็นไม้
พระเจ้าค่ะองค์หญิง
เห็นทำตาหวานใส่ลูกสาว
เป็นไงนะเป็นไงนะ
เพราะลูกสาวมีเจ้าของ
ไม่ใช่แค่สีกับตันนะคะขนาดองค์หญิงเนี่ยบอกให้ขยันเป็นไม้ แต่ว่าสีกับตันเลยของอะไรพันนี้มันก็ต้องร่องกันบ้าง
ไปไป
ก็บอกเขาไว้ก็เห็นตาทำตาเล็กตาน้อยแต่ลูกสาวฉัน
มึง อีสี
ไม่
ใช่
กับตัน
ได้
ไหมคะ
หรือสีกับตันหรืออีรูตัน
ถ้าฉะนั้นแล้วลูกสาวของแม่ จงโชคดีนะลูกเดินทางปลอดภัย ถ้าหากแม้นว่าจะอภิเษกวันไหน ส่งข่าวมาบอกแม่แล้วแม่จะตามไปทีหลังนะลูกนะ ฝากด้วยนะสอนเพชร
รับด้วยกราบเจ้าค่ะ
เดี๋ยวหม่อมฉันจะนำหนุ่มๆมาฝากให้เขาหญิง เพคะ หม่อมฉันไปด้วยเพคะติดตามผู้หญิง
นี่มันพาองค์หญิงไปนกคงไม่แปลกแต่ไอ้หนุ่มเขานกบางแกกเจอกู ผมจะตามไปฆ่าเอาไทยว่าจะขู่เพราะมันเป็นศัตรูถูกต้องจะไปดักทุ่งนาไม่ช้าอยู่นิ่งเดี๋ยวจะฟันให้กิ้งเลือดกอง
ชมผลงานการแสดงครับเจ้าทศพลไม่พอใจเจ้าสอนเพชรที่พาศรีสุภักไปชมไกด์จบไปท้องเรื่องครับ
เฮ้ยหยุ กูต้องการชิงตัวองค์หญิงศรีสุภักดิ์ถ้าหากมึงไม่ปล่อยมึงก็ตายกันนะวะ
ถ้าอยากได้ข้ามศพเราไปก่อน
มันจะทิ้งตัวองค์หญิงไปคะ ไว้ใจไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีเดี๋ยวเดี๋ยวอีสีอีสีรูตันมึงไม่ต้องยกตีนนะอีชิบหาย
สีดูตันสีกัปตัน
ไม่รู้อะไรโบไม่รู้
กูนุ่งกางเกงขาสั้นแล้วมึงเห็นอะไรเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยมาไม่เคยเนี่ย
กูถึงว่าเสียงไม่อีตัวนี้เองที่ไปเยี่ยวเมื่อกี้เนี่ยกูนั่งอยู่ข้างล่างอีนี่ตัวนี้เยี่ยวเสียงดังซ่า
โอ้โห อย่ามาพูดจิ้งจกอยู่ในในห้องน้ำพอเห็นกูถอดเท่านั้นน่ะโอ้โห
อ๋อ ทำไมคือว่า
ไม่ใช่น้อย
ใหญ่เหรอ
สองมือปิดอตีนประกบรอดง่ามนิ้วให้ยุงกัดอีกเหรอ
อะไรเนี่ย
ไอ้พนันแหละ
อะไร
ตูดกูดิ
แม่
แปลกใจ ทำไมเนี่ยจะมาทำไมเนี่ยจะมาอะไร
จะฆ่ามัน
ก่อนจะตายโหงใส่โลงแห่ กูจะให้ มึงแก้วิกฤต